สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว eye cream นะฮะ ด้วยประสบการณ์ที่ลอง eye cream มาหลายตัว เพราะว่าปัญหาที่เป็นปัญหาหลักของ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 ตัวเองนะฮะก็คือ eye cream ส่วนใต้ตาเนี่ยมันจะคล้ำเป็นพิเศษ คล้ำง่ายฮะ เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยชาติพันธุ์หรือช่วยด้วยอะไรก็แล้วแต่ ตรงส่วนของลูกตาเนี่ย ก็เลยต้องบำรุงลองมาทุกยี่ห้อ ลองเป็นสิบสิบยี่ห้อนะครับ ที่เข้าแก๊ป ที่รู้สึกว่าใช้แล้วเห็นผลที่สุด ดูแล้วโอเคกว่าเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวเราจะหยิบมาประมาณ ห้าหกตัว ที่ชอบชอบนะ ที่เข้าทาง เอาตัวแรกก่อนเลยกัน คาแรงอีกละ เป็นคนชอบคาแรง ในส่วนของคาแรงตัวนี้ เห็นผลนะ แต่ก็ มันก็ไม่ได้เห็นผลชัด ทำให้ส่วนตาถึงใต้ตาตื้นขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ไอ้ตรงรอยดำอะไรเนี่ย แทบจะไม่ได้ช่วยเลยเลย ตัวที่สองของคาแรง อันนี้ช่วยช่วยในการยกกระชับ ยก ในส่วนของตาเนี่ย ตรงนี้ อันนี้เห็นชัด ถือว่าใช้ได้ อันนี้เป็นตัวที่ชอบมาก ตัวที่สามเป็นของลังโคม อันนี้ก็คือเหมือนบำรุงเฉยๆอะ ถามว่าได้ผลไหม ก็ได้ผลเล็กน้อย เพราะว่ามีตัวอื่นที่ไม่ได้ผลกว่า มาตัวที่ชอบ ที่สุด คือสองตัวนี้ ลาแม กับ มูราด มูราดนี่ดี มูราดตอนนั้นยกให้เป็นที่หนึ่งเลย เห็นผลมาก แต่หาซื้อยาก อันนี้สั่งมาจาก Amazon ของอเมริกามา ใช้ดีมาก ไม่ระคายเคือง กระชับ ลดรอยคล้ำ ดีทุกอย่าง แต่พอลาแมตลับนี้มา อันนี้คือที่สุด ไม่มีที่ติ คุ้มมาก ใช้คืนเดียวเห็นผล รอบใต้ตาดูกระจ่าง แล้วก็ยกกระชับ ดีที่สุด อันนี้ยกให้ไม่ยกให้เป็นแบบว่า เป็น eye cream ที่ my favorite แนะนำเลยครับ ถ้าสมมุติต้องให้เลือกสามตัว อันนี้เลย แล้วก็ ใช้สลับกัน เราไม่ควรใช้ครีมตัวเดียวเดิม ซ้ำๆเป็นระยะเวลานาน เดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาอธิบายครีมตัวอื่นนะครับ